สวัสดีครับ วันนี้พี่เต๋อจะมาสอนปรับหน้าดินใน Minecraft อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าไปที่ Setting เพื่อเปิดพิกัดก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เปิดนะครับ กดตรงนี้ Show Coordinate ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้พิกัดขึ้นมาบนนี้ ดูตรงตัวเลขที่เราให้เปิดพิกัด Position นะครับ มันคือค่า x y z ถ้าเราเดินไปข้างหน้า ค่าไหนขยับ อ่ะ x y z ตัว z ขยับใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าเดินไปข้างหน้า จากสมมติจุดที่เราอยู่คือ 28 เดินไปข้างหน้าเป็น 29 แสดงว่า z น่ะมันคือบวก จากนั้นถ้าเราต้องการลบไปทางฝั่งนี้ ทางฝั่งนี้ เราเดินออกขวา อ่ะ ค่า x ติดลบ ดูที่คำสั่งนะครับ ตัวเครื่องหมาย ตัวยึกยือมันคืออิงมาจากพิกัดที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ ข้างแรกคือ x ตรงนี้ที่พี่จ๋าบอกตะกี้คือค่ามันติดลบใช่ไหม เรากดลบ ไปทาง x 20 บล็อก ค่าตรงกลางคือความสูงต่ำของแกน y นะครับ สมมุติว่าเราต้องการลบบล็อกข้างบน 1 บล็อก เราจะใช้แค่เลข 1 z ครั้งสุดท้าย พี่จ๋าบอกว่าค่ามันเป็นบวก อ่ะ เราจะลบออกไป 50 บล็อกฝั่งทางนี้ โอเค ปั๊บ เห็นไหมบล็อกหาย เพราะเราต้องการลบไปฝั่งนี้ ถ้าเราต้องการลบฝั่งนี้ล่ะ อ่ะ เราเดินดูตรงนี้ ค่าที่เปลี่ยนคือค่า x เป็นบวก จากตอนแรกคำสั่งเก่าเราค่า x เป็นลบ ฉะนั้นเราเอาลบออก ปุ๊บ อ่ะ หายแล้ว เห็นไหมคำสั่งนี้มันจะดีตรงที่เราไม่ต้องไปนั่งจดพิกัดครับ เราไม่ต้องไปนั่ง fill เพื่อจดพิกัด สมมุติว่าตรงนี้มันโล่งใช่ไหมคะ ปกติแล้วเราจะต้องตีบล็อกแบบนี้ อ่ะ ตีมาเหอะ ตีมาเนี่ยคือแบบยากมาก เราจะทำให้มันง่ายโดยการที่อันนี้เราลงไป1บล็อกเนาะ อ่ะ ให้ตัวเราเสมอกับบล็อกที่ยืน โอเค อ่ะ บอกอีกทีนึง ขยับไปทางขวา ขยับไปทางขวา x ติดลบ อ่ะ เราต้องการ ให้มัน fill ไปทางขวาก่อน เดินไปข้างหน้า ค่าเป็นบวก โอเค แสดงว่า x ติดลบ แต่ z เป็นบวก x ติดลบนะ ใส่ลบไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ พื้นที่ข้างล่างใช่ไหมครับ มันมีความ เนี่ย มันต้องเติมบล็อกตรงนี้ด้วย เติมบล็อกที่มันตกลงมา เราจะนับบล็อกก็ได้นะ 1 2 3 4 5 6 เราคิดว่าสัก 10 บล็อกก็ได้ครับ ติดลบที่ 10 ก็ได้ อ่ะ อันดับแรก x เป็นลบ ลบสัก 20 ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นติดลบ 10 บล็อก ก็คือเราจะตีลงข้างล่างด้วย 10 บล็อก เราจะแทนที่ข้างล่าง 10 บล็อก แล้วข้างหน้าเป็นจำนวนที่เราจะเติมบล็อกความยาวออกไปนะครับ อ่ะ ตรงนี้เปลี่ยนจากคำว่า air เป็นบล็อกที่เราจะใส่ อย่างเช่นพี่เจ๋วจะใส่บล็อกหญ้าเนาะ ก็พิมพ์คำว่า grass อ้าว สุดยอด ถ้าสมมติว่าขึ้นแบบนี้แสดงว่าจำนวนบล็อกมันเกิน limit ที่เกมเขาจะให้นะครับ เราจะต้องลดลงมา ตัวนี้สัก 40 ก็ได้ ปึ๊บ นี่ได้แล้วเห็นไหมนี่แล้วมันตีครบชั้นเลย เพราะว่าพี่แจ๋ว ให้มันลงไป 10 ขั้น เห็นไหมเรียบเลยครับจำพิกัดไว้ก็ได้ครับ y เรายืนอยู่ที่ 93 ฉะนั้นถ้าอยากให้มันเสมอกันเราต้องยืนอยู่ที่ y เดิมตลอดในการตีบล็อก โอเค ถ้าเราจะตีไปฝั่งขวา เราขยับขวา ถ้าเราไปทางขวาใช่ไหม position เราจะเป็นบวก แสดงว่า x เป็นบวก ที่เหลือค่าเดิมเลยครับ เป็นบวกตรงนี้เอาลบออก 1 2 3 ปึ๊บ นี่ไง ง่ายไหมล่ะ ดูดิ easy มาก ถ้าเราต้องการลบต้นไม้ออก ง่ายๆเลย เราจะยืนจุดไหนก็ได้ครับ ใช้คำสั่งเดิม เดินขวาค่าติดลบ เดินหน้าค่าเป็นบวก โอเค งั้นตรงนี้ x ต้องเป็นลบ 20 เพราะเราจะลบไปทางฝั่งขวา 10 ตัวนี้ เราจะไม่ติดลบนะครับ ถ้าติดลบมันจะไถหน้าดินข้างล่างนะ เราต้องเป็นบวก บวก 10 ขั้นขึ้นไปเลยก็ได้ กด อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนบล็อกชื่อบล็อกด้วย เปลี่ยนเป็น air ปั๊บ ตัด แล้วถ้ามันยังตัดไม่หมด เราเดินออกมาอย่างนี้ ที่จุด y เดิมนะ จุด y เดิม ใช้คำสั่ง หายเกลี้ยง ไถปุ๊บ โอเค นี่ เดินมาอย่างนี้เลย เดินมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็ไถบล็อก แค่นี้เองครับ ง่ายมากเลย 30บางทีเขาแบบค่ามันไม่ได้นะครับ ค่าไม่นิ่ง อย่างนี้ โอเค ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆเลย นี่ ใครที่มีประโยชน์ได้ความรู้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ในวันนี้ข้อมูลทั้งหมดพี่แจ๋วได้มาจากพี่แอดมินครับผม เพราะว่าตอนแรกเราก็นั่งตีบล็อกเหมือนกันเนี่ยเรานั่งตีแบบเติมอย่างเงี้ยครับ ทั้งวันเลย แล้วก็ได้ความ อนุเคราะห์จากคุณพี่แอดนะครับ เขาก็ได้ไปหา มาสอนเราต้องขอบคุณมากๆเลยครับ อยากรู้อันไหนสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวพี่แจ๋วถามพี่แอดแล้วก็เอามาสอนอีกทีหนึ่งโอเคสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jaew Vaew ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ บ๊ายบาย